เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิป FreeFire ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องวันสิไลท์ด้วยเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกดเซ่กดเซ่
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยกันนะครับอยู่กับผมวันซีไลนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกิจกรรมใหม่ของ FreeFire ที่เข้ามาวันนี้เลยนะครับนั่นก็คือตำนานอาถรรพ์ของช่างตีดาบนะครับบอกเลยว่าชุดค่อนข้างสวยเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปสุ่มแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับคลิปที่ผมทำสุ่มเนี่ยก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นคาบุกิหรือเปล่านะที่ยอดวิวปังๆนะอ่าแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วเพราะผมไม่ใช่สายนี้เท่าไหร่นะครับคือไม่มีอะไรหรอกกูไม่มีตังค์เติม <laughs> เออคือวันนี้นะครับผมมีเพชรอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เพชรก็เลยอยากจะมาลองสุ่มดูนะครับว่ามันจะออกง่ายไหมนะครับมาในรูปแบบอ่าเป็นวงล้อนะอ่าจะมีการสุ่มแบบหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สิบครั้งนะแล้วก็แบบสุ่มแบบพิเศษหนึ่งครั้งแบบสีทองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมเป็นหน้าตายังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้วันซีไลท์ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหน้าตาของกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบวงล้อนะครับผมนี่เลยเรามีโอกาสที่จะได้รับเพชรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับแล้วก็เก้าสิบเก้าเพชรนะครับแล้วก็มีท่าเต้นอีกหนึ่งท่านะครับอ่าของรางวัลพิเศษก็จะมีนี่ ice wall นะครับ ice wall ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับเนื่องจากว่ามันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแล้วก็ชุดนี่แหละครับบอกเลยว่าชุดโคตรเท่เลยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เพชรเนี่ยมันจะออกหรือเปล่าหรือมันจะพอหรือเปล่านะครับสำหรับชุดใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่สิบเก้าเพชรก่อนแล้วกันนะครับประเดิมเดี๋ยวเราเช็คเกรดก่อนนะฮะ โอเคกดไปครับผมมาจังหวะนี้ ประเดิมด้วยโอ้โหกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมอ่ะเอาโอเคต่อไปนี้นะครับผมจะทำการรีคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนื่องจากว่าผมมองแล้วว่ามันน่าจะสุ่มนานแน่นอนนะครับผมจะไม่ปิดอ่าเขาเรียกว่าแอนิเมชันนะฮะโอเคไปดูเลยครับผม ปึ๊บเฮ้ยเก้าสิบเก้าเพชรออกสามครั้งเลยออกง่ายเกินไปเปล่าทุกคนผมได้กำไรมาหนึ่งร้อยเพชรเลยนะเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับตอนแรกเรามีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเพชรเฮ้ยออกง่ายเกินไปเปล่าทุกคนโอเคสุ่มต่อเลยแล้วกันครับ เฮ้ย ออกอีกแล้วครับสำหรับเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรอบนี้ออกสองครั้งนะฮะอันนี้เหมือนกับผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะทุกคนนะเออเพชรยังเหลือเท่าเดิมเลยนะทุกคนเยส เก้าสิบเก้า เพชรออกเยอะมากทุกคนแต่ตอนนี้ชุดยังไม่ออกเลยนะครับโอเคเจ็ดร้อยเพชรเอ้ยเรียบร้อยได้แล้วครับทุกคนโอเคพอเลยนะครับอ่ะผมคิดว่าไอวอลน่าจะออกยากนะครับนี่เลยสำหรับชุดนะฮะโคตรเท่เลยครับท่านผู้ชมคือมันดูเท่นะแต่ติอย่างเดียวก็คือเนี่ยผมไม่ชอบไอ้ลูกลูกประคำเนี่ยตรงเนี้ยตรงคอนะมันดูแบบ เถอะทะมันดูแบบเยอะเกินไปอ่ะทุกคนถ้าไม่มีตรงนี้ผมบอกเลยว่าชุดนี้น่าจะฮิตเหมือนกับกล้ามทองเลยทุกคนนะคือเดี๋ยวเรามาสรุปเพชรกันเลยดีกว่านะครับผมก็ตอนแรกผมมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เพชรนะครับก็ตอนนี้เพชรเหลืออยู่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก เพชรซึ่งเท่ากับว่าเราหมดเพชรไปเพียงแค่ห้าร้อยเก้าเพชรเท่านั้นเองบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับแต่ว่าผมไม่เอาไอวอลนะเนื่องจากว่าผมมองว่าน่าจะออกยากนะครับอ่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะเพราะว่าเราได้ชุดแล้วนะครับไอวอลน่าจะออกยากนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็มาสุ่มให้น้องๆดูเผื่อเป็นแนวทางในการสุ่มของน้องๆนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับเพชรห้าร้อยเพชรที่เราเสียไปนะครับกับชุดนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องวันซีไลท์ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม